ความเชื่อการม
กระเทยก็ต้องคู่กับการมูถูกไหม
ู สวยห้าสิบ
อ่า
ดวงห้าสิบใช้แล้วจะได้ผัวฝรั่งไหม
<laughs> จริง
ไหว้แล้วอยู่เฉยๆก็ไม่ได้
ใช
แต่ลงมือทำอ่ย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่สบายใจ นึกออก
<laughs> ลมลมมาแบบวูบเลยใช่เหมือนในหนังผ่านมาปีสองปี
เหมือนในหนัง เออ
เฮ้ย กูเคยขออันนี้ปะวะ ถ้าลืมแล้วถ้าไม่ได้แก้ยังไง เขาทำไมคะ
โอเคระวังนะลืมอ่ะ
ฮะทำไมต้องมองด้วยสายตาแบบนั้นอ่ะ
ระวังนะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สามสี่นามาสเต
นามาสเต
เขาทำยังไงกันวะ เขาก็ทำอย่างนี้เหมือนเราใช่ไหม
ฉันก็ทำไปเรื่อยฉันก็ไม่รู
ก็ อาจจะก็ไม่รู้หรอกอะวันนี้มาในลุคอินดีอินเดีย
้
เพราะว่า week นี้นะคะ เป็น week นวราตรีที่แบบหลายๆ คนที่เป็นผู้ศรัทธาเอ่ยอะไรเอ่ยอาจจะเคยไปร่วมงานเธอเคยไปไหม
ที่สุดกระเทยคู่กับมูเตรู
อ่าก็ต้องพูดกับการมูกันใดๆนี่ยังไม่เคย แต่ปีนี้อยากไปมากปรากฏเขาไม่ให้เข้าร่วม
อ
เขามีงานนะ
ืม
แต่ว่าแค่ไม่ได้จัดแบบใหญ่โตเหมือนปกติ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะมาแต่งลุคอินเดียแบบว่ารำลึกถึงสักหน่อยอ่ะ
แล้วรวมถึงจะมาเม้าท์มอยเรื่องของการแบบความเชื่อการม
กระเทยก็ต้องคู่กับการมูถูกไหม
ู สวยห้าสิบ
อ่า
ดวงห้าสิบ
<laughs> ขนาดนั้นเลย บางทีที่เห็นเด่นดังที่เห็นร่ำรวยคือ
ไม่ใช่ความสามารถ
ก็คือมู <laughs> ถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนมีประสบการณ์เรื่องมูเตลูอะไรใดๆ ก็เมาท์มอยกันได้นะ คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาว่าพวกเราอ่ะเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมเธอได้ลองสกงสกินแคร์อะไรบ่อยอะไรงี้ไหม
อืม บ่อยมากแล้วก็รู้สึกว่า
ที่สุด
นาได้เป็นคนใช้หน้าเปลืองเพราะว่านาต้องแต่งหน้าเยอะมากใช
ใช้หน้าเปลือง ที่สุดใช่แล้วแบบบางทีอ่ะฉันลองอะไรก็มีบ้งเหมือนกันนะ
่
บางทีมีพังเหมือนกันนะผิวเราต้องเสริมค่ะนี่เลย
อืม เออ
เสริมเกราะป้องกันให้กับผิวตัวนี้ อันนี้ฉันเอามาฝากเธอ
ขอบคุณนะไอตา
อ่าของไฟตัวนี้นะคะจะเป็น Skin Barrier Prebiotic Serum in Cream งงไหม serum in cream คืออะไร
เออเดี๋ยวนะ
คือเข้มข้นมากกว่าเซรั่มทั่วไป แต่บางเบากว่าครีมทั่วไป
อ๋อคือเหมือนเอาข้อดีของเซรั่มกับข้อดีของครีมเนี่ยมารว่มกัน
ใช ถูกแล้วตัวเนี้ยฉันใช้มานานแล้วหลายเดือนแล้วฉันชอบมาก ฉันบอกว่ามันเหมาะกับคนอย่างพวกเราที่เราลองนู่นลองนี่ใช้หน้าเปลืองเจอมลภาวะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเสริมสร้างเกราะป้องกันให้กับผิว
เออ บิดมาเลยสิคะครีม
นี่อย่างนี้เลยเซรั่มเป็นครีมนะคะ เนื้อเขาเนี่ย
อ๋อนี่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 เห็นไหมว่ามันจะเริ่มย้อยละ
ใช่ ใช่มันจะ
คือถ้าเป็นครีมเนี่ยจะแอะเลยแต่เซรั่มคือไหลไปแล้วแต่อันเนี้ยแบบ
อาเลย ใช่แต่มันจะแบบเกลี่ยง่ายด้วย แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าไหลเป็นน้ำขนาดนั้นนะคะอาทาเลย
เออ
ตัวนี้เนี่ยตาชอบมากหลังจากที่ตาใช้นะคะ รู้สึกว่าผิวไม่ค่อยระคายเคืองอย่างช่วงหลังๆบางทีมันมี
อื ม
พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าการใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยแล้วตาแบบผิวเป็นสิวผดเป็นระคายเคืองอักเสบอะไรเงี้ยบ่อยมาก ตัวนี้ดีมากจริง ๆนะคะ แล้วก็เนื้อทาง่ายไหม
นี่ไงซึมแล้ว
ซึมแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาทาปุ๊บก็จะซึมซาบไวอย่างตัวไอตาใช้เนี่ยไอตาใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยค่ะ ใช้ตอนเช้าก่อนแต่งหน้าแบบนี้ก็คือแต่งหน้าได้ไม่เป็นคราบ
อืม อ๋ออ๋อ
เลิศเหมาะเลยเพื่อวันนี้เราออกไปถ่ายอะไรที่วงที่วัดที่งาน มีฝุ่นควันมีอะไรกำยานไม่แคร์
ฮะ เพราะตัวนี้จะเป็น barrier ให้ผิว
ใช่นะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีพรีไบโอติกด้วยนะคะเขาควบคุมสมดุลของผิวผิวเราอะแห้งไปก็ไม่ดีมันไปก็ไม่ดี
ฮะ เออ จริง
เอาให้มัน balance นะคะ แล้วก็ยังมีไฮยาด้วยช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะพอผิวเราชุ่มชื้นกำลังพอดีแล้วมันจะแต่งหน้าเรียบสวย
อ๋อ เนาะ
ใช่ไหมเธอเธอเป็นคนผิวผิวมันหรือผิวแห้ง
เป็นคนผิวผสมใช
อ่า
่
อืมผิวผสมก็จะแบบมันบางส่วนแห้งบางส่วน
ใช่มันบางส่วนแห้งบางส่วนตอนนี้ก็ช่วยปรั่บสมดุลด้วย
ใช ใช่ทำให้เวลาที่แบบผิวแห้งเกินไปแต่งหน้าไม่ติด ผิวมันเกินไปแต่งหน้าเราเยอะไม่สวยอย่างฉันเป็นคนผิวมัน
ฮะ อืม
ฉันก็จะแบบไม่กล้าจะใช้ใช้ครีมอะไรมากมาย แต่ตัวเนี้ยใช้แล้วแบบซึมซาบไว
ใช้แล้วจะได้ผัวฝรั่งไหม
<laughs> ได้อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยี่สิบมาทุบฉันทำไง
ไม่เราสามารถมีผัวหลายสาขาได
อ๋อสมมุติตอนนี้เราอยู่ไทยเราสาขานี้
้
เดี๋ยวตอนนี้เราเป็นสาวอินเดียเรามีสาสาขาอีกสาขาหนึ่งได้
เออ สาขาแบบเผารัฐอะไรอย่างเงี้ยได้
อ่าแกงแกงได้ได้เลย
อุ้ยแล้วแกฉันขวดเดียวถ้าหมดอ่ะทำไง
จะบอกว่าราคาไม่แพงมากอาจจะไม่ได้ถูกเหมือนแบบทั่วๆไป แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคุณภาพดีมากแล้วก็ส่วนผสมแบบพรีเมียมมาก ราคาเนี่ยถือว่าไม่แพงเลยกับผลลัพธ์ที่ได้
ก็คือยาไอตาป้ายยานิสาระเพราะอะไรปะให้ขวดเดียว
ใช่
เพื่อหมดก็ไปซื้อเอง
ไปซื้อได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage ของแบรนด์หรือว่าแบบโซเชียลของแบรนด์ก็ตามนั้นได้เลยค่ะ
อุ้ยตอนนี้รู้สึกผิวพร้อมสำหรับการแต่งหน้าฟาดแบบสาวแขกสาวอินเดียละ
เริ่มเลยมะ
มาสิหา
เริ่มเลย แล้วปกติ อุ๊ยรองพื้นชี แรงอยู่นะใช้ทุกวันเวอร์
หวานพ่อได้ไหมมีอยู่ตัวเดียวในบ้าน
มาเมาเรื่องมูกันหน่อยดีกว่า เธอแบบอะไรยังไง ตัวแม่เลยไหม
คือส่วนตัวนั้นอะเป็นคนที่ทำอะไรเราเชื่อ
ชอบคำนี้มันดูแบบมันเก๋อะมันเท่ดีอะทำอะไรแล้วเชื่อ
คือเราต้องเชื่อก่อนเพราะถ้าเราไม่เชื่อคนนอกมองก็เหมือนคนบ้างมงายนะเอาพูดก็พูดเนอะออกปะคือนะว่าการมูสำหรับตัวนะนะมันคือเพื่อความสบายใจ
<laughs> อ่ะ ถูก
บางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเตรียมตัวเองพร้อมแล้ว
อืม
แต่สมมติว่าเราจะมีนัดถ่ายงานสำคัญหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางอย่างกลัวว่ามันจะมีเหตุที่ไม่คาดคิดใดๆเนี่ยอาจจะต้องขอให้สิ่งที่เรามองไม่เห็นอะช่ว
มันแบบ อากันไว้ป้องกันไว้เผื่อเผื่อ
ย แต่ช่วยได้จริงไหมอันนี้ก็ไม่รู้เพียงแต่ว่าเราทำไมสบายใจ
แกล้งแกล้ง เราก็เชื่อ เออ
อื
feel ห้อยพงให้พระ
ม
เราก็ไม่รู้จะช่วยได้จริงไหม แต่แบบพอใช้แล้วหรือห้อยแล้วสบายใจ
อืม ใช
อะไรแบบนั้น
่
เออ
เทปนี้จะมีเสียงแบบกุ้งงิ้งตลอดเวลานะคะ
กุ๊ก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  เพราะว่าเครื่องประดับพวกเราแบบแน่นมาก แน่นเวอร์
จัดเต็มนะคะ จัดเต็มนะคะ
แล้วเธอเคยไปมูอะไรที่ไหนมาแล้วบ้างอะ
เมาได้เหรอ
เมาได้ เอาเอาเอาที่เอาที่พูดได้
จริงๆเรื่องของความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะก็ก็มีเทรนด์เหมือนกันนะสักสิบกว่าปีที่แล้วจะเป็นจตุคามเคยฮิตแบบทุกคนต้องห้อย่
ไง ใช
แต่ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นเหลือเฉพาะกลุ่มมียุคหนึ่งคนอุ้มลูกเทพใช่ไหม
ใช่ เอาเต็มเลยเดินห้างกันเต็มเลย
ทุกคน เออดารงดาราอุ้มกันทั้งวงการตอนนี้เหลือดิฉันคนเดียว
หนึ่งเดียวเหรอ
แต่ว่าส่วนตัวนะจะเป็นคนที่เชื่อตรงนั้นเลยโดยเฉพาะเรื่องของพระแม่อุมาที่เรากำลังแต่งเนี่ย
ค่ะ
เพื่อที่จะไปวัดเพื่อที่จะไหว้องค์พระแม่
แล้วอย่างแบบอย่างงานเราอาชีพเราอ่ะคนเขาชอบแนะนำว่าให้บูชาอะไรนะพระพิฆเนศแต่พระพิฆเนศสำหรับฉันคือแบบไปไหว้ที่ไรก็มีแต่เรื่องดีๆมีเรื่องปังๆทำแล้วแล้ว
ใช่ ที่เราไหว้ไปแล้วเราได้งานนี้ได้เงินมาตรงนี้เป็นเพราะองค์ท่านให้หรือว่าเป็นเพราะว่าที่เราลงมือทำแต่นั้นถึงบอกว่าต้องควบคู่กัน
เออ ใช่ จริง
ไหว้แล้วอยู่เฉยๆก็ไม่ได้
ใช
แต่ลงมือทำอ่ย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่สบายใจ นึกออกปะ
<laughs>
อย่ามองว่างมงายงมงายหมายถึงว่าขออย่างเดียวไม่คิดจะทำอะไรอันนั้นนะเรียกว่างมงาย
อ่าถูก
อืม
ดิฉันฉันชอบสวดคาถาอะไรนะพี่เมย์เออพันล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือจะสวดประจำเธอเธอสวดไหม
อืม เฮ้อ
บางทีบางคำเราก็ไม่แน่ใจว่าคำนี้ออกเสียงว่ายังไง
เออเออเออ
<laughs> อันนี้อันนี้หนูสวดไปถ้าออกเสียงผิดหนูจะได้ไหม <laughs> อันนี้ได้ไหมคะ
ตอนเด็กเขินมากขอเล่านิดนึงในอิติปิโสอ่ะท่อนจะจบจะมีคำว่า
อืม อ่ะ ใช่
ฉันเป็นเด็กแล้วฉันเขินมากเวลาฉัน
เขาจะออกเสียงว่าฮีแทนเอ
เออ แล้วฉันแบบ
อ
คือความเด็กน้อยอ่ะนึกออกปะเราสวดกันในห้องเรียนอ่ะ
อืม อืม
ถึงประโยคนี้ที่ไรเด็กก็จะแบบ <laughs> แบบแบบได้พูดหีนึกออกปะอืม
คิกคักคิกคักอ่ะเออจริงๆแล้วถ้าเราพูดไม่ได้เจตนาว่าจะพูดหมายถึงคำนั้นมันก็ไม่เห็นเป็นไรปะ
อืม อืม
เนี่ยเป็นอันนี้เป็นเจตนาอันนี้เจตนาอันนี้ชัดเกินแต่ว่าลุกวันนี้ก็ต้องเป็นตาคมๆถูกไหมสาวอินเดียสาวแขกอะไรก็ว่าไป
อันนี้เจตนาปะอ๋อ <laughs> แนะนำว่าเขียนขอบตาดำบนล่างเลยเริ่ม
<laughs> อะไรก็ไม่รู้ลุคไหนยังไงไม่รู้แต่ขอบตาดำบนล่างก่อนเลยเริ่มอยากรู้ว่าอุปกรณ์การมูของเธอที่เธอมีแบบว่าหลักๆเลยมีอะไรบ้างเอาที่พูดได้อันไหนเป็นความลับไม่ต้องเอ้ย <laughs> อันนี้ตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่ามี
ฉันไหว้แบบเทวรูป
อาเทพ
ไหว้อะไรอย่างเงี้ย่ที่แบบเราจิตจิตเราระลึกนึกออกปะ
อืมอืม
จะจะไม่ได้ว่าแบบคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะนะแค่รู้สึกว่าน้าอาจจะยังไม่ได้เจอร่างทรงที่เป็นแบบของจริงแต่ว่าส่วนตัวถ้ามูเนี่ยจะเป็นคนถ้าสมมติทำทีอ่ะจะทำเต็มที่แบบจัดเต็มเรื่องพิธีกรรม
อืม เข้าใจ เออ หรอ
ใช่แบบจะเผาจะน้ำมันข้าวตอกอะไรทุกอย่างต้องต้องครบคือทำเราต้องทำถึงเพราะนะรู้สึกว่าถ้าทำไม่ถึงอ่ะเราไปหลายๆที่บางที่ทำไม่ถึงปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบฮะ
อืม คือปกติเวลาฉันไปวัดฉันไปทำบุญอะไรอ่ะฉันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันต้องถึงไม่ถึงแต่ทีเนี้ยจะมีเพื่อนอยู่คนนึงนางเป็นเหมือนคนที่ค่อนข้างมีเซนส์ด้านนี้
อืม อืม
อย่างเวลาเราไปวัดเองอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เราสวดเราอะไรไงถึงหรือไม่ถึงได้ถึงไม่ได้ท่านได้ยินไหมฮะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ อ่าใช่ใช่ใช่อืม
เราก็ทำไปตามนั้นแล้วรอบนั้นนะไปกับหมอดูแล้วก็ไปกับเพื่อนคนนี้แล้วพอไหว้เสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็คือ
เกิดอะไรขึ้น
ลมลมมาแบบวูบเลย
เหมือนในหนัง
ใช่เหมือนในหนังคือปกติไม่เคยเจอ
เออ
ปกติไม่ได้เป็นคนมีเซนส์หรืออะไร
อืม
แล้วเพื่อนคนนี้แหละก็บอกว่ามึง ถึงนะเนี่ยท่านมานะเนี่ยมาแล้วนะเนี่ยได้เลยรอบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออรอบนี้กูไหว้ถึงอะไรอย่างงี้ถ้าไหว้ก็ต้องจัดเต็มถ้าไหว้ไปแล้วไม่ถึงก็เสียเวลาเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ฉันอยากไปแบบบางที่ที่ดังๆเพราะบางที่คนเขาก็บอกอะเนาะว่าแบบเออที่นี่เลิศอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็คิดอยู่ว่าอ้าวแล้วถ้าไปขอแล้วได้จริงๆก็ต้องกลับไปแก้บนนะ
อืม อ่า
ก็ต้องหาเวลากลับไปนะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าไปแบบตามกระแสแล้วก็ลืมลืมฉันก็เคยนะบางทีเขาแบบพาไปวัดนี้ก็ไปไปขอปรากฏผ่านมาปีสองปีเฮ้ยกูเคยขออันนี้ปะวะถ้าลืมแล้วถ้าไม่ได้แก้ยังไงจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตฉันหรือเปล่า
เคยดูไหมเรื่องผีแก้บน
ไม่เคยดูค่ะเขาทำไมคะ
โอเคระวังนะลืมอ่ะ
ฮะทำไมต้องมองด้วยสายตาแบบนั้นน่ะ
ระวังนะ
แต่ฉันเคยเห็นมันมีเหมือนเป็น
ว้า
อะไรนะ
ไอตา
เริ่มแล้วเหรอ ว่าไปพูดถึงงานนวราตรีฉันไปอ่านมาเขาบอกว่าเป็นงานใหญ่เลยนะที่อินเดียเขาจัดเก้าวันเก้าคืนเลยในเก้าคืนเนี่ยเขาก็จะบูชาเก้าปางของพระแม่อุมานั่นเองจ้าก็คือคำว่านวะมันก็คือเก้าแล้วไงราตรีก็คือกลางคืนถูกไหมนั่นแหละก็คือบูชากันเก้าวันเก้าคืนแต่วันที่เป็นแบบ
ใช่
finale show ก็คือวันสุดท้ายคือวันที่เก้าที่สิบพอดีว่าเดือนนี้มันมาตรงกับวันที่สิบสี่ สิบห้าเดือนนี้นั่นเองจ้า
อืม
พูดแล้วก็อยากไปนะเนี่ยปีหน้าถ้าเกิดแบบไม่มีโควิดหรืออะไรใดๆฉันว่าก็อยากจะไปจอยอยากไปเห็น
ไปดูบรรยากาศเนาะใช่
พลัง ใช่ไปเห็นพลังถ้าได้ไปเห็นงานจริงอ่ะมันน่าจะดีมากเสียดาย
สุด
ปีนี้ไม่รอดูปีหน้าจัดเต็ม
ของฉันแห้งแล้วอ่ะหญิง
เอาอันใหม่เธอนี่ในกล่องนี้เธอเอาได้เลยเดี๋ยวฉันแกะให้
สีดำ เมื่อก่อนอ่ะจะใช้ชีวิตว่างานทั้งหมด แต่เพิ่งเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี้ยเริ่มมองว่าการพักผ่อนอ่ะเป็นงานที่ต้องทำ
อืม อ่ะจริงพูดถูก
แปดแปดแปดทำงานแปด
อ่ะคืออะไรคะ ทำงานแปด
พักผ่อนแปดนอนหลับแปด
เก่งมาก
ให้เรามองว่าการนั่งเล่นกินเที่ยวบ้าบอ
ขอยืมหน่อยนะ
จะต้องเป็นงานที่เราต้องทำถือว่าเป็นงาน
นั่งเล่นถือถือแบบกินเที่ยวถือว่าเป็นงานเพราะว่าพักผ่อนก็คือต้องอยู่บ้าน
ถือว่าเป็นงานที่เราต้องทำให้ได้วันหนึ่งคือแปดชั่วโมงแยกกันนะ
อืม อืม
นั่งเล่นกับนอนแยกกันนะ
อืม
นอนก็คือให้มองว่าเป็นการตอกบัตรทำงานเลยว่า
นอนคือนอนหลับแต่เก่งนะที่เธอแบบว่า organize ได้อะแล้วตื่นเช้ามาออกกำลังอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่พูดถึงความเชื่อเนี่ยจะบอกว่ามีหนังเรื่องหนึ่งที่ถ้าดูจบนะ
อืม อ่ะ
ความเชื่อจะเปลี่ยนไปหมดเลย
อะไรเรื่องไหน
หนังอินเดียที่พระเอกเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาหากุญแจอะ
ฮะ ฮะ พี เค เออใช่ปะ
พีเค
เออฉันเคยเห็นมันดังมากนะ
มาก
มันดังมากเหมือนมันเป็นหนังรางวัลอะไรอย่างงี้ด้วยนะยังไม่เคยดู
แกเคยดูยัง เอาง่ายๆนะเล่าย่อๆเลยนะพระเอกเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ทำของบางอย่างหายไปก็เลยไปถามคนว่าทำไงดีฉันอยากได้ของเนี้ยไม่งั้นฉันกลับบ้านไม่ได้คนก็เลยบอกว่าไปขอศิวะสิศิวะคือบันดาลให้ได้ทุกอย่าง
อ่า อ๋อ
นางก็เลยไปขอ
แล้ว
ขอกุญแจกลับมาได้ไหมผ่านไปยังไม่ได้นางไปวีนค่ะ
วีนกับใคร
วีนศิวะไงดอกกลางวัดเลย
แรงมาก
ไหนโกหกไหนบอกว่าขออะไรก็ได้ทำไมฉันขอเนี่ยไม่ได้
เออ
คนก็เลยแบบเริ่มเอ๊ะหนังเรื่องนี้จะสอนให้เกิดความเชื่อ
อ๋อ
เช่น คนมาไหว้สมมติไอตาไปไหว้ไอตาขอล้านหนึ่งไอตาทำบุญไปหนึ่งพันพระเอกจะมีคำถามแล้วว่า
อ่ะ ว่า
ถ้าศิวะให้เงินไอตาได้ล้านหนึ่งจริง
อืม
ศิวะจะเอาจากไอตาพันเดียวทำไม
เฮ้ย
แล้วก็มีอีกช็อตหนึ่ง
อ่ะ
สมมตินี่เป็นเป็นพระศิวะองค์ไซส์นี้
ค่ะ
กับองค์ไซส์เท่าคน
อ่ะ
พระเอกถามว่าจะบูชาต้ององค์ไหน
อืม
ศิวะเหมือนกันไหมคนขายบอกว่าศิวะเหมือนกันแต่ว่าเล็กกับใหญ่เขาก็ถามองค์ใหญ่ให้เห็นผลเร็วกว่าหรอไม่เท่ากัน
อืม เอ้า
นี่บอกว่าแล้วก็อ้าว
แล้วฉันจะซื้อองค์แพงทำไมเออ
เออแล้วฉันจะองค์ใหญ่ไปทำไม แล้วก็ถามว่าศิวะใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหม
อ่ะ
ไอ้คนขายบอกว่าใช่แล้วใครเป็นคนสร้างศิวะนี้ล่ะใครเป็นคนปั้นอีกคนขายบอกฉันปั้นเองกับมือเลย
เออ มนุษย์
มันก็เลยบอกว่างั้นฉันก็ไหว้เธอสิเพราะว่าเธออะสร้างศิวะขึ้นมา
เอามันก็พูดถูกนะ
เออเข้าใจไหม
เอ อมันก็ช่างคิดนะ
ดังนั้นนะนะนะให้ไปดูเรื่องนี้เลยแล้วความเชื่อเรื่องของการมูเตลูจะเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเลยแต่ถามว่ายังเชื่ออยู่ไหมเชื่ออยู่ <laughs> เรามีรถลิโมไปวัดด้วยนะ
อืม ก็ยังมูอยู่ คืออะไรอ่ะ
รถลิโมลิโมซีน
จริงปะเนี่ย
จริงพูดจริงเธอจะบอกว่าผู้ช่วยฉันน่ะเป็นแบบมนุษย์มหัศจรรย์ติดต่อสตรงนั้นล่าสุดติดต่อรถลิโมซีนเพื่อที่เราจะไปถ่ายที่วัดบอกเลย
เออ ผู้ช่วยฉันก็เป็นคนมหัศจรรย์
ค่ะทำไมคะ
ติดต่อผู้ชมผู้ชายติดต่ออะไรได้หมดเลย
อ๋อ <laughs> spoil ลุคฮาโลวีนเธอหน่อยสิแต่ไม่ต้องบอกนะเดี๋ยวเขารู้
เออ ได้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 ปีนี้นะจะแต่งเกี่ยวกับศาสนา แต่งเกี่ยวกับความเชื่อ บอกเลยว่า
<gasps>
กรมศาสนาต้องเข้า แต่นะแค่รู้สึกว่านะจะลองทำในสิ่งที่แบบคนอื่นไม่กล้าทำถ้าเราเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอะต้องรับให้ไหวแต่รู้เลยว่าแต่งเสร็จอะจะต้องมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
อืม ไม่จริงๆแต่จริงๆอ่ะฉันจะบอกว่าการแต่งอะไรแบบนี้ในประเทศอื่นๆอ่ะมันมีและมีมานานแล้วมันทำให้คนหันมาสนใจนะอ่ะอย่างพูดง่ายสมมติเราดูพศพระสงฆ์อ่ะ
อืมอืม
มันทำให้คนหันมาสนใจอย่างเพื่อนฉันอะชะนีอ่ะแบบไม่เคยเข้าวงเข้าวัดไม่เคยอะไรอะไรอะไรแล้วนางบอกว่านางชอบดูไลฟ์พศแล้วนางบอกว่าดูแล้วแบบคิดได้จิตใจสงบคือเขาไม่ได้เล่นตลกไปวันๆเขาก็มีสอดแทรก
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนรุ่นใหม่มันเข้าถึงมากขึ้น ถ้าเกิดเราไม่เคยแตะต้องเลยไม่เคยพูดถึงเลย มันก็จะหายหายไปเออมันอาจจะเฟดไปอะไรอย่างเงี้ย
หายไป ใช่ รอดูนะฮะอืม
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะเกียมไปกด report
<laughs> ดอกรีโพสหรือเปล่า
แรงมาก <laughs> repost กดแชร์
เออ
เป็นกลจกำลังใจ เออ
แล้วปีนี้อาวินไอตาทำอะไร
แต่จะแต่งเป็นสไตล์คอสเพย์ค่ะ เพราะว่าแต่ยังไม่เคยคอสเพย์มาก่อนเลย ก็เดี๋ยวรอดูนะกันเป็นแบบเป็นคอสเพย์มังงะในใจเลย
โอ้ยหล่อนเสร็จก่อนฉันได้ไงเนี่ย
เสร็จแล้วเพราะเธอบุญเต
ไม่น่าเชื่อิ
ม เธอบุญเติมเนี่ยเธอเติมปากก็เสร็จแล้วนี่น่าจะเข้มที่สุดที่ตาเคยแต่งแล้วมั้ง
มามามาเสร็จแล้วเสร็จแล้วปากทีเดียว
ถ้าไม่ถ้าไม่นับลุคแรกอะ
อื มอืมอืม
เธอเหมือนแบบว่า
ฉ่ำ
คุณแม่ตรวจงานแบบ
ใช่
อืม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 
เอาเอากาวเก็บหางคิ้วนิดนึง
ค่ะ
นะให้มันรุบไปตามเออ
โอเค
นึกออกปะ ป้ายกาวไปเออแล้ว
นึกออกก็อยู่นี่เธอแกล้งฉันเหรอ
ไม่หางคิ้วอย่าอายตามันนี่
อ๋อหางคิ้ว <laughs> เห็นว่าขนตาก็อยู่นี่แกงเหรอ
นี่นี่นี่เห็นไหมว่าพอมันเข้าอยู่ในทรงปุ๊บ
อ่ะมันจะไม่ตกอืม
กริบขึ้นอืมนะคะมีข้างเอง
อ่ะขอบคุณค่ะ
มาเสร็จ
เสร็จ เสร็จสมอารมณ์หมาย ถ้างั้นตอนนี้พวกเราแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งองค์ทรงเครื่อง อันนี้ยังไม่เต็ม อันนี้ยังไม่หมด
ยังยังมีอีกเยอะ
มีเครื่องประดับอีกเยอะนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอน finish look ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพา Nisamanee มาขึ้นลิโมซีน นี่ค่ะ เรามีรถลิโมไปวัดนะ
อะไรอ่ะ
รถลิโมซีน
จริงปะเนี่ย
จริงจริง
โอเค เดินแกงแล้ว
มันจบแล้วล่ะเธอ
แต่อย่างเงี้ยแหละมันเหมาะกับพวกเราละ
มันเหมาะกับชุดเรามากที่ชุดเราทะมัดทะแมงมาก
คุณพี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณพี่เคยเห็นใครแต่งตัวอย่างนี้ขึ้นสำล้อไหมคะ
<laughs> พวกเราเป็นเป็นคนแรก
First time
มันมันเหมาะกับชุดที่ทะมัดทะแมงมากอะเธอ ได้ไหมยังไงกระเทยสู้ค่ะ เออ อ่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อม ลุยค่ะคุณพี่ อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อะไรสบายๆไม่ทำ
วัดวิษณุ
ใช่เลยที่เนี้ยบอกเลยนะคะว่าปังมากเดี๋ยวพาเขาไปดูข้างในค่ะ
จิกมาเลยเออมา
นมัสเตกันอีกแล้ว วันนี้ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเก็บภาพสวย ๆ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดอินเดียชุดแลงก้าของไอตานะคะ แต่ไม่ใช่ครั้งแรกของนิสา
แต่ว่าครั้งนี้คือสนุกมากเพราะได้มาจอยในช่องไอตาแล้วก็บอกว่าทุกครั้งที่เจอชีก็คือแบบสนิทกันมากขึ้นมีความน่ารักแบ่งปันกันนะคะ
อ่า อ่า อ่าใช่ทุกครั้งที่เจอนิสาก็มีความสุขเสมอแบบมี energy ดีๆ
พูดดีๆ
อุ้ย
พูดดีๆอีดอก
มี energy ดีๆ ให้กันอ่าไม่ใช่
เออดีมาก
ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากเห็นพวกเราไปทำอะไรใหม่ๆ กันอีกนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างบอกกันได้เลย แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ เวลามีวิดีโอใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน เดี๋ยวสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
นามาสเต
นามัสเต สวัสดีค่ะ
So can Get some closure. Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.